อย่างแรกส่วนที่เหมือนกันก็คือนะครับรอบนี้ทั้ง สาม รุ่นได้หน้าจอที่ความสว่าง โอ้โห แบบสว่างสะใจมากๆ สองพันหกร้อย nit ทั้ง สาม รุ่นนับคือสว่างเลยแหละ หลายคนน่าจะทำการจอง Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Series ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แต่ผมมั่นใจว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังคิดไม่ตกว่าเอ๊ะจะไปหยิบแค่ตัวเล็กพกพาง่ายอย่าง S ยี่สิบสี่ รุ่นมาตรฐานดีไหม หรือว่าจะเป็นตัว S ยี่สิบสี่ Plus ไปเลยนะครับ ได้จอใหญ่ขึ้น แล้วก็สเปคหลายอย่างก็ดูเหมือนจะอัปเกรดขึ้นด้วย แต่สุดท้ายแล้วตัวที่ท็อปสุดเนี่ยก็เป็น Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ครับ โดยเฉพาะเรื่องของกล้องแล้วการซูมนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาเจาะลึกนะครับถึงความแตกต่างในแต่ละรุ่น เผื่อว่าจะเป็นแนวทางให้หลายๆคนนั้นสามารถเลือกได้ว่าจะซื้อ S ยี่สิบสี่ รุ่นไหนดี สบายดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมพาร์ทรอยแซนนะครับผมวันนี้เรามี Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ มาครบทั้ง สาม รุ่นนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าคลิปที่เราทำไปก่อนหน้านี้ ทั้งตอนที่ไป hands-on นะครับ ไปรีวิวจอ เอ ไอ พวกนั้นเนี่ย ส่วนมากจะเห็นแค่ตัว Ultra เป็นหลัก ใช่ไหมแต่ก็มีหลายๆคนแหละที่ยังชื่นชอบในรุ่นกลางกับรุ่นเล็กนะครับ อย่างตัว Plus และรุ่นมาตรฐาน เพราะว่าเอาจริงแล้วนะครับ จุดที่หลายๆคนชอบอีก สอง รุ่นนี้ก็คือเป็นเรื่องของขนาดตัวเครื่องแล้วก็น้ำหนัก เพราะยังมีหลายคนนะครับที่ยังมองว่าตัวของ Ultra นั้นขนาดตัวเครื่องหน้าจอมันใหญ่เกินไป พอเวลาไปใช้งานแล้วรู้สึกว่านิ้วโป้งเอื้อมไม่ถึงเนี่ยมันก็รู้สึกว่าขัดขัดไปหน่อยนึง ก็เลยมาหยิบเป็นรุ่นกลางหรือรุ่นเล็กกันไปนะครับซึ่งในรอบนี้ครับทั้ง Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ แล้วก็ S ยี่สิบสี่ Plus นั้นมีสเปคหลายอย่างที่อัปเกรดขึ้นมาใกล้เคียงกับตัว Ultra นะครับแตกต่างจากตอน S ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสอง เดี๋ยวเริ่มที่เรื่องของฟีเจอร์ก่อนแล้วกันนะครับผม ซึ่งอย่างแรกก็คือความสามารถด้าน เอ ไอ ครับ ตัวของ Galaxy เอ ไอ เนี่ยมีใช้งานทั้ง สาม รุ่นครับ ทุกฟังก์ชันฟีเจอร์เหมือนกันหมดนะครับ ถ้าใครดูตัวคลิปที่เราเจาะ Galaxy เอ ไอ ไปแล้วนะครับผม เห็นตัว S ยี่สิบสี่ Ultra ทำอะไรได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ Plus ทำได้เหมือนกันเป๊ะครับมาดูที่ Setting การตั้งค่านะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าส่วนของตัว Advanced Feature แล้วก็ Advanced Intelligence นะครับ เนี่ยมีครบเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการโทรนะครับ แปลภาษาระหว่างการโทรศัพท์ใช่ไหมครับ Samsung Keyboard ที่เปลี่ยนเรื่องของข้อความปรับให้มันดูทางการมากขึ้น เพิ่มความเป็นอีโมจิเข้ามาครับ ก็มีด้วย ตัวของ Interpreter นะครับ ที่เปลี่ยนมือถือให้กลายเป็นล่ามนะครับ คุยกับชาวต่างชาติได้ทันทีใช่ไหมส่วน Samsung Note นะครับ อาจจะไม่มี S Pen ให้ แต่ก็ยังสามารถจดบันทึกและย่อสรุปแปลภาษาได้เหมือนกันนะ ตัว Voice Recorder นะครับผม Samsung Internet แล้วก็ตัวของ Photo Editor เนี่ย เราสามารถใช้ฟีเจอร์ของ Galaxy เอ ไอ ได้ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นการสรุปย่อบทความต่างๆ แปลภาษารวมถึงการแต่งภาพด้วย เพราะฉะนั้นครับจุดที่เป็นไฮไลท์พิเศษของซีรีส์นี้นะครับ Galaxy เอ ไอ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่าถ้าเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางและถูกตัดทอนฟีเจอร์หรือใช้ไม่ได้ครบ อันนี้คือมาครบๆทั้ง สาม รุ่น ส่วนฟีเจอร์ในเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ แล้วก็เรื่องการแต่งภาพเนี่ย อย่างที่บอกไป Photo Assist นะครับ สามารถใช้ตัว Galaxy เอ ไอ ในการปรับแต่ง Generative เอ ไอ นะครับ เติมส่วนที่ขาดหายไป ขยับย้ายวัตถุได้ รวมถึงตัวฟีเจอร์ครับ Instant Slow Mo ที่ว่าเราจะถ่ายวิดีโอในความละเอียดเท่าไหร่ที่ frame rate เท่าไหร่มาก็ตามนะครับ เราสามารถจะแตะค้างไปที่คลิปตัวนั้น แล้วก็ดูวิดีโอแบบ slow motion ได้ทันที แถมยังสามารถเลือก edit วิดีโอตัวนั้นนะครับ ให้แสดงผลแบบช้าลงได้ถึงหนึ่งส่วนสี่เท่า หรือว่าเปลี่ยนจาก สามสิบ เฟรม เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้นั่นเอง ซึ่งเจ้าฟีเจอร์ Instant Slow Mo นะครับก็มีหมดทั้ง สาม รุ่นเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่านะครับในรอบนี้ในฝั่งของตัวซอฟต์แวร์ทั้ง สาม รุ่นนะครับมีฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ให้มาใช้งานได้เหมือนกันนะครับทั้ง สาม รุ่นเลย เอาจริงต้องบอกว่าจุดที่เหมือนกันเนี่ยมันคือส่วนที่เป็นไฮไลท์ฟีเจอร์ที่ซัมซุงพยายามโปรโมทมาโดยตลอดครับเรื่องของ Galaxy เอ ไอ แล้วก็เรื่องของพวก ยู ไอ กล้องเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันฟีเจอร์ในส่วนนี้ อย่างแรกส่วนที่เหมือนกันก็คือนะครับรอบนี้ทั้ง สาม รุ่นได้หน้าจอที่ความสว่างโอ้โหแบบสว่างสะใจมากๆ สองพันหกร้อย nit ทั้ง สาม รุ่นนะคือสว่างเลยแหละ แล้วก็มีเรื่องของกระจกหน้าจอนะครับ ในงานเปิดตัวจะพูดถึงแค่ตัวของ G Armor หรือว่าตัว Gorilla Glass Armor เวอร์ชันใหม่ ซึ่งอันนี้เอาจริงแล้ว Samsung เลือกใช้กับตัว Ultra เพียงรุ่นเดียวนะครับ แข็งแรงทนทานมากขึ้น และยังลดแสงสะท้อนเรื่องของการใช้งานเวลาแบบเจอแสงต่างๆด้วย ในขณะที่ เอส ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบสี่ Plus นะครับ ตัวนี้ยังใช้เป็น Gorilla Glass Victus สอง ครับ แถมยังได้เป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ นะครับผม แอล ที พี โอ Refresh Rate ก็คือทั้ง สาม รุ่นเนี่ย Adaptive Refresh Rate ได้แต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ส่วนความแตกต่างนะครับ เริ่มกันที่ขนาดหน้าจอก่อนละกัน ตัวเล็กสุดก็ยังเป็นไซส์ Compact นะครับ หกจุดสอง นิ้ว ถ้าเป็นตัว Plus ก็จะเป็นไซส์ที่เต็มไม้เต็มมือขึ้นมาหน่อยเรียกว่าเป็นหน้าจอขนาดนิยมกันนะครับ หกจุดเจ็ด นิ้ว ส่วนตัว Ultra อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ได้หน้าจอใหญ่สุดไปเลยที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับ ซึ่งในความแตกต่างตรงนี้นะครับยังมีอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของความละเอียดหน้าจอครับ ตัว Ultra กับตัว Plus ได้ความละเอียดที่ระดับเท่ากันคือ ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus สามารถปรับความละเอียดเพิ่มขึ้นมาจากการแสดงผลมาตรฐาน Full เอช ดี Plus ได้อีก step ครับถ้าเกิดเป็นตัว ยี่สิบสี่ ธรรมดาเนี่ย อันนี้ความละเอียดมาเต็มที่สูงสุดคือ Full เอช ดี Plus เท่านั้น แต่สำหรับใครนะครับ แม้ว่าจะได้เป็นกระจกโอ้โหมาเป็นตัว Gorilla Glass Armor นะครับบน เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็จริง แต่มันก็มีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดริ้วรอย หรือว่ารอยขนแมวรอยข่วงกันได้เหมือนกัน ทางโฟกัสก็ยังมีกระจกที่เอาไว้ปกป้องหน้าจอของเรานะครับผมทั้งตัวของ ทรี ดี ยู วี Nano Glass กระจกแบบ Full Frame รวมถึงกระจกป้องกันเลนส์กล้อง เริ่มมาที่ตัวกระจก ทรี ดี ยู วี Nano Glass นะครับผมมาพร้อมกับความแข็งแรงระดับ เก้า เอช ปกป้องหน้าจอจากทุกรอยขีดข่วนได้ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ลงถึงสุดขอบโค้งด้วย รองรับการใช้งานปากกา S Pen ไม่ทิ้งรอยบนหน้าจอ สแกนนิ้วบนหน้าจอ Ultrasonic Fingerprint ก็สแกนได้ไว คงความคมชัดสีสันสดใสไม่เพี้ยน ใช้กาว ยู วี คุณภาพสูงติดและแนบสนิทขอบไม่เด้ง ตอนลอกออกก็ไม่ทิ้งคราบกาวไม่ทำลายหน้าจอ เมื่อแปะแล้วก็สามารถใส่งานได้ร่วมกับทุกเคส มาพร้อมกับประกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เคลมได้ทุกกรณี หมดกังวลทุกการใช้งาน ราคาของตัว Focus ทรี ดี ยู วี Nano Glass อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยปกติแล้วนะครับ การติดพวกกระจกหน้าจอที่เป็นกาว ยู วี เนี่ยอาจจะมีความยุ่งยากซับซ้อนนิดหน่อย แถมบางคนอาจจะไม่มีเครื่องยิง ยู วี เพื่อทำให้กาวแข็งตัวที่บ้านด้วย ยังไงขอแนะนำนะครับ ให้ไปติดตามร้านค้า หรือแทนจำหน่ายของทางโฟกัสจะดีกว่า ส่วนตัวกระจก Focus Full Frame Ultra Slim รอบนี้สามารถติดตั้งได้ในทั้ง สาม รุ่นนะครับ เพราะว่าอย่าลืมตัวของ Ultra นั้นหน้าจอแบนราบเรียบแล้ว แปะลงไปได้เลย โดยมีการออกแบบให้ตัวกระจกบางพิเศษเพื่อเหมาะกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ สามารถสแกนนิ้วบนหน้าจอได้รวดเร็วแม่นยำ ตัวกระจกยังคงความทนทานนะครับ กันรอยขีดข่วนระดับ เก้า เอช โดยตัวกระจกก็เป็นแบบเต็มจอปกป้องถึงขอบจอฝุ่นไม่เข้า ติดตั้งได้ง่ายมากๆ แค่วางแปะลงไปก็เนียนเรียบทันที ในกล่องจะแถมตัวของฟิล์มด้านหลังปกป้องรอยขีดข่วนให้ด้วย ราคาของตัว Focus Full Frame Ultra Slim นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกซื้อสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ ทุกรุ่น ฟิล์มกระจกเลนส์กล้องแบบใส Focus Perfect Clear Ring เอาช่วยป้องกันตัวของเลนส์กล้องด้านหลังตัวเครื่อง การกระแทกและการรอยขีดข่วนสูงสุดระดับ เก้า เอช เลนส์ใสสมจริง ขนาดฟิตกับตัวกล้อง คงความสวยงามของตัวเครื่องเอาไว้ได้ แถมยังรองรับการใช้งานกับเคสที่หลากหลาย ราคาเริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกซื้อใช้งานกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ ทุกรุ่น หลังจากติดเลนส์กล้องแล้วนะครับ เรามาดูว่าภาพถ่ายเนี่ยต่างไปจากตอนที่ยังไม่ติดหรือเปล่า ไล่จาก Ultra Wide ไปถึงซูมร้อยเท่าเลย ใครสนใจสินค้าของ Focus นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ร้าน Focus Store หรือ โฟกัสชิล ดอท คอม ถัดจากส่วนหน้าจอนะครับ คราวนี้มาถึงอีกหนึ่งประเด็นที่เอาจริงต้องบอกว่ามีการถกเถียงแต่ก่อนจะเปิดตัวแล้วก็วางขายด้วยซ้ำ นั่นคือเรื่องของชิปเซ็ต ก็คือขอแบ่งแยกมาประมาณนี้ครับ S ยี่สิบสี่ Ultra คุณได้ Snapdragon แปด Gen สาม ครับ ตัวใหม่จาก Qualcomm แต่ขณะที่ฝั่งของตัว S ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบสี่ Plus นั้น มันมีไดเลม่านิดหน่อยกับคนที่ยังรู้สึกไม่ดีกับชิป Exynos ครับ เพราะว่า สอง รุ่นนี้มาวางขายกับชิป Exynos สองพันสี่ร้อย แต่ทำไปทำมานะครับ กลายเป็นว่าผลการทดสอบหลายๆอย่างนะครับ ที่ตอนนี้ทั้งสื่อนอกและสื่อไทยรวมถึงเราเอง test มาแล้วด้วย ก็พบว่าตัวชิป Exynos สองพันสี่ร้อย นั้นประสิทธิภาพในการประมวลผล ทั้งเรื่องของ ซี พี ยู จี พี ยู นั้นเอาจริงแทบจะไม่ได้แพ้ตัว Ultra เลยด้วยซ้ำ ถือว่าใกล้เคียงมากๆ ถึงคะแนนจะออกมาสูสีนะครับ แต่พอเล่นเกมจริงๆแล้ว กลายเป็น Ultra ที่ยังทำได้ดีกว่าครับ ทั้งเรื่องของ frame rate และการจัดการความร้อนด้วย คาดว่าอาจจะมีเรื่องของบรรดาเกมต่างๆ ที่ Optimize มาสำหรับ Snapdragon ดีกว่า Exynos เพราะ ซี พี ยู ของฝั่ง Samsung ก็หายไปจากตลาดสักพักหนึ่งครับผม แล้วก็เพิ่งกลับมากับ Exynos สองพันสี่ร้อย ตัวนี้ครับ และอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่ารอบนี้สเปคของตัว เอส ยี่สิบสี่ Plus กับ Ultra เนี่ยหลายส่วนใกล้เคียงกันมากๆครับ อย่างในฝั่งของตัว RAM ROM นะครับ อันนี้ทั้งคู่ก็เริ่มต้นที่ความจุเท่ากันครับ คือ RAM สิบสอง กิกะไบต์ โดยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็มีเวอร์ชัน ห้าหนึ่งสอง ให้ด้วยนะครับสำหรับตัว Plus ส่วน Ultra จะมีขยายไปถึงหนึ่ง เทราไบต์นะครับทำให้ตัวเล็กนะครับมีหน่วยความจำเริ่มต้นเนี่ยน้อยสุดในซีรีส์เลย คือ RAM เนี่ยก็จะมีแค่ แปด ครับ ไม่มีรุ่น สิบสอง นะ ส่วนของ Storage ก็จะเป็น สองห้าหก และ ห้าหนึ่งสอง ครับอีกหนึ่งจุดที่เป็นความแตกต่างครับ แต่ว่ารอบนี้เราต้องสลับก้อนกันก็คือเอาตัว รุ่นของมาตรฐานกับรุ่น Plus มาไว้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัว Ultra แยกออกมา เห็นแบบนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นเรื่องของอะไร กล้องถ่ายภาพครับ ชุดกล้องของ เอส ยี่สิบสี่ นะครับผมกับ ยี่สิบสี่ Plus เนี่ยใช้เซ็นเซอร์ สาม ตัวเหมือนกันครับ เซ็นเซอร์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสอง ล้าน แล้วก็ Telephoto สิบ ล้านพิกเซล ที่เรียก Optical Zoom สาม เท่าตัวทั้งคู่นะครับก็มาพร้อมกับระยะซูมที่เป็น Space Zoom หรือว่าซูมด้วย เอ ไอ เพิ่มเติมนะครับผมอยู่ที่ สามสิบ เท่า นี่คือ maximum สุดแล้วในการถ่ายภาพ นั่นทำให้ใครที่กำลังเล็งๆ อยากได้กล้องที่ซูมไกลสมชื่อ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ ครับก็ต้องมาหยิบเป็นตัว Ultra แทน เพราะว่า เอส ยี่สิบสี่ Ultra ครับมาพร้อมกับกล้องทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน แล้วก็ไอตัวเซ็นเซอร์หลักเนี่ยความละเอียดถึง สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ Ultra Wide ที่ สิบสอง ล้านตามมาด้วย telephoto ตัวแรกครับ ระยะ Optical สาม เท่า สิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ Optical Zoom ห้า เท่า ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งการปรับเปลี่ยนสเปคในรอบนี้นะครับทำให้ตัวของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยมีระยะการซูมตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบ แล้วคุณจะไปที่ระยะไหนนะครับผมความคมชัดของภาพเนี่ยถือว่าออกมาดีมากๆทำให้ระยะการซูมตั้งแต่ หนึ่ง เท่าถึง สิบ เท่านะครับรอบนี้ซูมไปเลยถ่างไประยะไหนก็ตามนะครับภาพออกมาคมชัดดีมากๆ ซึ่งถ้าเกิดจะเทียบที่ระยะ หนึ่งถึงสิบ เท่าเนี่ยคุณภาพของ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ plus นะครับอาจจะ drop ลงมาหน่อยเมื่อเกินจากระยะ ห้า เท่าไปแล้ว นอกจากงานภาพนะครับในฝั่งของงานวิดีโอ ตัวของ Ultra ก็ยังซูมถ่ายวิดีโอได้ไกลกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความละเอียดระดับ สี่ เค หกสิบ เฟรม หรือว่าจะเป็น แปด เค สามสิบ เฟรมนะครับที่รอบนี้เนี่ยตัวเซ็นเซอร์ซูมไกล ห้า เท่าก็ยังสามารถถ่าย แปด เค ที่ระยะนั้นได้ ส่วนการตั้งค่าที่เหมาะกับการไปถ่ายคอนเสิร์ตและซูมไกลๆนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเปิดที่ความละเอียดสูงหน่อยประมาณ สี่ เค ซูมสักสิบ เท่านะครับ ภาพยังถือว่าคมใช้ได้ ในขณะที่งานวิดีโอครับ สองรุ่นนี้ จะแพ้ในฝั่งนี้ด้วย คือวิดีโอซูมอ่ะจะสู้ไม่ได้ เพราะจากที่ลอง test มาครับ ถ้าเกิดวิดีโอแบบ สี่ เค แล้วซูมที่ระยะเกินแบบ สาม เท่าไปครับ ห้า เท่านี่คือ maximum แล้ว เกิน ห้า เท่าไปก็จะเริ่มเห็นเรื่องของส่วนที่มันเป็น pixelate หรือว่าเป็นวุ้นแล้วแหละ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นสายคอนเสิร์ตสายแบบชอบซูมนะครับ ยังไงก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องมาเลือกที่ตัวของ S ยี่สิบสี่ Ultra ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่นะครับทั้ง สาม รุ่นความละเอียดเท่ากันครับ สิบสอง ล้านพิกเซล มาต่อที่เรื่องของแบตเตอรี่ครับ อันนี้ก็คือตัวของ ยี่สิบสี่ plus เนี่ย เอาจริงก็ถือว่ามีไซส์ของตัวแบตเตอรี่นะครับ ใกล้เคียงกับพี่ Ultra มากๆ สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ กับ ห้าพัน มิลลิแอมป์แถมยังได้ระบบชาร์จไว Super Fast Charge สองจุดศูนย์ ที่ สี่สิบห้า วัตต์ทั้งคู่ด้วย ปล่อยให้เจ้าน้องตัวเล็กของ S ยี่สิบสี่ รุ่นมาตรฐานนะครับ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์แถมยังได้ระบบชาร์จไวแค่ ยี่สิบห้า วัตต์เท่านั้น แล้วก็มีเรื่องของวัสดุตัวเฟรม เอ๊ะ ผิดผิดฝั่งต้องอย่างนี้ดิใช่ไหมเออ นี่นี่นี่ตัวของ S ยี่สิบสี่ Ultra ครับ เป็นขอบผสมไทเทเนียมนะ ตามชื่อสีเลยไทเทเนียม Yellow Titanium Grey Titanium Black นะครับ ส่วน ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบสี่ Plus นั้นยังใช้เป็น Armor Aluminum เวอร์ชันใหม่ครับผมที่มีการอัปเกรดความแข็งแรงทนทานขึ้นจากเดิม และก็จะมีเรื่องของการออกแบบที่ต่างกันด้วย คือในฝั่งของ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ Plus เนี่ยคุณจะได้ขอบด้านข้างที่เป็นแบบ flat เลยนะครับ นี่เลยแบนราบเรียบแบบนี้นะครับ ในขณะที่ฝั่งตัว Ultra ครับนอกจากมีขอบผสมไทเทเนียมแล้ว ยังคงเรื่องของความโค้งไว้ประมาณหนึ่งครับ คือไม่ได้ตัดขอบเหลี่ยมแบบตรงขนานกับตัวเครื่องไปเลยนะครับ ในส่วนที่จะโค้งเข้าหาตัวของจอแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ อีกหนึ่งความแตกต่างที่มีเฉพาะในรุ่น Ultra เท่านั้น จากภาพนี้เลยก็คือส่วนของตัวปากกา S Pen ครับ นี่ครับ แล้วก็ปากกา S Pen เนี่ยไม่ได้มีแค่เอาไว้จดนะครับ เขียนทุกสิ่งอย่างบันทึกเท่านั้น เพราะว่าเรารู้กันดีก็คือเรื่องของตัวปากกา S Pen นั้นมีคำสั่งพิเศษ การควบคุมผ่านลักษณะของเหมือนกับบลูทูธนะครับในการใช้เป็นรีโมทชัตเตอร์ในการกดถ่ายภาพ หรือว่าใช้ในการเรียกเมนูฟังก์ชันต่างๆขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบจดสิ่งต่างๆไว้อยู่แล้วนะครับผม อันนี้คงจะหนีตัว S ยี่สิบสี่ Ultra ไม่พ้นครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ connectivity นะครับที่มีความแตกต่างประมาณนึง อย่างเช่นเรื่องของ Wi-Fi นะครับ Ultra รองรับมาตรฐานสูงสุดคือ Wi-Fi เจ็ด ขณะที่ สอง รุ่นนี้ครับรองรับสูงสุดที่ Wi-Fi หก อี แล้วก็จะมีเรื่องของคนที่ชอบใช้ตัวของ Samsung Galaxy Smart Tag นะครับ ถ้าเกิดอยากจะแท็กพร้อมกับคลื่น Ultra Wideband ที่แท็กได้กว้างมากขึ้น แล้วก็สามารถระบุตำแหน่งที่มันใกล้เคียงได้ดีกว่า Bluetooth ก็จะเป็นใน สอง รุ่นนี้ครับที่มีคือ ยี่สิบสี่ Ultra และก็ ยี่สิบสี่ Plus ตัวเล็กไม่มี Ultra Wideband ให้ใช้งาน และสุดท้ายนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะครับว่า เอ้ย ชอบฟังก์ชันฟีเจอร์ หรือว่าไซส์ตัวเครื่องประมาณไหน แต่ก็จะมีบาง moment นะครับที่รู้สึกว่าไม่อยากพกมือถือใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็เลยมีแบบไปสลับเอาตัวของ รุ่นเล็กมาใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นตัว S ยี่สิบสี่ นะครับก็ยังเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงสเปคแบบ flagship ที่หลายๆคนยังชื่นชอบการพกมือถือขนาดเล็ก จอไม่ใหญ่จนเกินไปอยู่ สามารถใช้งานมือเดียวได้สะดวกครับ อันนี้คือ S ยี่สิบสี่ ยังเป็น choice ที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าทั้งเรื่องของฟังก์ชัน AI นะครับ แล้วก็หน้าจอความสว่างชิปเซ็ตครับความแรงถือว่าใกล้เคียงกับอีก สอง รุ่น อย่างที่บอกว่ารอบนี้นะครับ เรื่องของสเปคเนี่ยเอาจริงแตกต่างจากรอบก่อนๆน้อยมากๆ ส่วนอีก สอง เครื่องนะครับผม S ยี่สิบสี่ Ultra กับ ยี่สิบสี่ Plus เนี่ย บอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องประสิทธิภาพขนาดตัวเครื่องหน้าจอนะครับ ผมว่าเอาจริงรอบนี้มันถือว่าใกล้เคียงกันเยอะเหมือนกัน แต่ว่าจะมีความแตกต่างในเรื่องของกล้องนี่แหละ ยังไงซะตัว Ultra ก็ซูมไกลกว่า มี S Pen ให้ใช้งานนะครับ อันนี้คือเป็นอีก สอง เรื่องที่คนที่ใช้งาน สองฟังก์ชันเนี้ยคงหนีตัว Ultra ไม่ได้แน่ๆ แต่ขณะที่ตัว S ยี่สิบสี่ Plus นะครับ คุณได้ความละเอียดหน้าจอเท่าเทียมกับรุ่นพี่นะครับผมได้เรื่องของชิปเซ็ตประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็ได้ขนาดตัวเครื่องที่compact กว่า น้ำหนักเบากว่า เรียกว่าตัวนี้ไม่ถึง สองร้อย กรัม แล้วก็ไม่ได้หนาเท่ากับตัว Ultra ด้วยเห็นไหมมันจะมีเรื่องของความบางอยู่ประมาณนึง ถ้าเกิดเทียบกับตัว Ultra นะครับ คือรอบนี้สเปคของตัว Plus ขยับมาใกล้ตัว Ultra เยอะมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของช่วงราคาที่เปิดตัวมาค่อนข้างจะห่างกันครับในรอบนี้ อย่างตัว S ยี่สิบสี่ นั้นเริ่มต้นที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ยี่สิบสี่ Plus อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย คือคู่นี้ต่างกันประมาณ ห้าพัน บาท แต่ถ้าคุณจะอัปเกรดไปเป็นตัว Ultra เนี่ย อันนี้คือ gap ราคามันห่างกันเยอะมาก เพิ่มอีก แปดพัน จากตัว Plus นะครับ คือจาก สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย เป็น สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย เพื่อจะอัปเกรดไปใช้ตัวเฟรมไทเทเนียมนะครับกล้องซูมไกลกว่า ปากกา S Pen แล้วก็ชิป Snapdragon แปด Gen สาม ได้ทราบเรื่องของความเหมือนความแตกต่างในเรื่องของสเปค และก็ตัวเครื่องรวมถึงพวกฟังก์ชันฟีเจอร์ไปแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วว่าตัดสินใจจะเลือกเป็นรุ่นไหนดี นอกจากเรื่องของไซส์ตัวเครื่องสเปค ก็ยังมีเรื่องของ budget หรือเม็ดเงินกระเป๋าด้วยนะครับ ยังไงก็ลองจับจ่ายใช้สอยกันตามใจชอบ เอ้ยไม่ใช่ ตามงบที่มีในกระเป๋าดีกว่าครับ เพื่อจะได้ไม่ลำบากในภายหลังเนาะ ซึ่งนี่ถ้าเกิดใครจองไปแล้วเลือกรุ่นไหนกันหรือมีแผนในการที่จะลดค่าเครื่องเนี่ยทำยังไงบ้าง เก่าแลกใหม่ใช้แต้มบัตรเครดิต ก็สามารถเอาทิปส์มาแนะนำบอกเพื่อนในคอมเมนต์กันได้นะครับผมว่าเฮ้ยมาท่านี้ดิเอาโปรโมชั่นเอาส่วนลดแลกเก่าแลกใหม่อะไรพวกนี้มาแล้วก็เครื่องจะได้ซื้อถูกลง วันนี้ผมพัฒน์ทีมดรอยแซนนะครับลาไปก่อนแล้ว ถ้าใครมีคอมเมนต์อยากเสนออะไรเพิ่มเติมก็บอกกันมาได้นะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ อ๋อผมเหรอผมจองอันนี้ไปแล้วอะ แต่ผมมาจับสองตัวนี้ก็
ไม่อยากไม่อยากรู้พี่จอไหนอยากรู้แขนพี่โดนเลย
<laughs> อ่ะอ๋อไม่ได้อยากรู้ว่าจองสีไหนไปอยากรู้ว่าแขนโดนอะไรใช่ไหม อันนี้แมวกัด จริงแมวกัด ไม่ใช่เสือ นำโชคกัด เพิ่นว่ามันมีแผลยาวๆคุดๆด้วยแบบเล็บมันก็เลยแบบลามลงมานิดนึงครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเปิดภาพไปดูเนี่ย เปิดแผลให้ดูอาจจะกลายเป็นแบบชอยี่สิบ เพราะฉะนั้นก็ขอข้ามไปดีกว่านะครับ